คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ เขาจะมีนิสัยหนึ่งที่เหมือนกัน คือเป็นคนชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเองค่ะ และในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ไม่มีใครที่จะมาทำให้เราพัฒนาได้ ถ้าตัวเราเองไม่ยอมที่จะพัฒนาค่ะ วันนี้ครูเก๋มีหลักจิตวิทยา ซึ่งเผยเคล็ดลับในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ซึ่งหลายๆคนสามารถปฏิบัติตามแล้วก็สำเร็จกันมาแล้วนะคะ วันนี้มีมาฝากทั้งหมด 7 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถดูแลการพัฒนาตัวคุณเองได้ การดูแลการพัฒนาตัวเองของคุณขึ้นอยู่กับคุณแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครมาช่วยคุณได้ และไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของคนอื่นที่จะสามารถทำแทนคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นความทะเยอทะยาน ความตั้งใจ และพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ล้วนมาจากภายในตัวของคุณเองค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความสนใจในเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ และอย่าไปฟุ้งซ่านกับผู้อื่น ในทำนองเดียวกัน คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครภายนอกได้เลย นอกจากคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ดังนั้นให้คุณเริ่มตั้งแต่ตัวคุณเองก่อน พัฒนาตัวคุณเองก่อนด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นค่ะ ข้อที่ 2 การพัฒนาเป็นบทบาทหน้าที่ของตัวคุณเอง เป็นกระบวนการส่วนบุคคลด้วยค่ะ เช่นเดียวกันกับที่คนแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันและแตกต่างกันออกไป มันไม่มีกระบวนการใดเลยที่มันจะเป็นมาตรฐานว่าถ้าเราพัฒนาตนเองในแบบนี้ แล้วเราจะสำเร็จในแบบเดียวกัน เพราะว่าคนแต่ละคนมีความแตกต่าง การพัฒนาตัวเอง บางคนเห็นเพื่อนมีรูปร่างดี โดยการที่เขาวิ่งวันละ10รอบทุกวัน พอตัวเองไปวิ่ง10รอบทุกวันกลับไม่ได้มีรูปร่างดีแบบเขา ก็เพราะคนเรามันมีความแตกต่างกันไงคะ วิธีเดียวกันที่เขาใช้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้แล้วก็ได้ผลออกมาแบบเขาเป๊ะๆ แต่มันใช้ที่เป็นแนวทางว่าเราจะใช้วิธีการเหล่านี้ยังไง แทนที่เราจะพยายามเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น แทนที่เราจะพยายามคิดว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนคนอื่น ให้เรามาคิดหาวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเราเองในการพัฒนาตัวเองจะดีกว่า เพราะว่าไม่ว่าเราจะคิดแบบไหนจะทำยังไง เราจะเป็นไปตามในสิ่งที่เราคิดค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 3 ความสำเร็จมักเกิดขึ้นในที่ที่คุณคาดไม่ถึง บางครั้งไม่ว่าคุณจะพยายามทำสิ่งใดให้ถูกต้องมากแค่ไหน สิ่งต่างๆก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้เสมอไปค่ะ ไม่มีใครสามารถทำนายอนาคตได้ แต่การทำงานอย่างต่อเนื่องในบางสิ่ง มักจะให้ผลในที่สุด ถ้าหากว่าคุณทำแล้วคุณอาจจะล้มเหลวในตอนแรกๆ อย่าเพิ่งท้อแท้ค่ะ เพราะว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่อง และมักจะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่คาดคิด ถ้าคุณไม่ทำตัวเองให้รอรับโอกาสที่ดีอยู่เสมอ เมื่อโอกาสเข้ามา คุณก็จะไม่พร้อมที่จะรับมันค่ะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองของคุณต้องทำไปอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ คุณต้องโฟกัสจดจ่อกับสิ่งเล็กน้อยรอบตัวคุณ ไม่ใช่ที่จะหาในสิ่งที่คุณยังไม่มีหรือมุ่งไปแต่สิ่งที่มันเป็นภาพใหญ่ การเปลี่ยนแปลงนิสัยในแต่ละวันของคุณ สามารถไปได้ไกลในการพัฒนาในฐานะตัวคุณเอง ส่วนบุคคลของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ทัศนคติ เป้าหมาย หรือว่าคนรอบตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงทีละวันจะเป็นวิธีการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ การทำสิ่งเล็กๆ อย่างช้าๆ อาจจะดูน่าหงุดหงิด แต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เขาใส่ใจสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และคุณจะพบว่าตัวเองก้าวหน้าไปอย่างมากเลยค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 5 การพัฒนาทักษะการฟัง และมันจะทำให้คุณเป็นนักสื่อสารที่ดียิ่งขึ้นค่ะ วิธีการที่คุณสื่อสารกับผู้อื่น มีผลกระทบอย่างมากต่อความสัมพันธ์และก็การโต้ตอบค่ะ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่รวมไปถึงการพูดเท่านั้นนะคะ แต่มันยังรวมไปถึงการฟัง ยังรวมไปถึงท่าทางต่างๆด้วย ยิ่งคุณฟังมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสื่อสารได้ดีเท่านั้น การฟังก่อนพูดจะช่วยให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่น และจะช่วยให้คุณน่ะเข้าใจและจูงใจผู้อื่นได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 6 อย่าหยุดเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และคุณก็ต้องฝึกฝนทักษะพื้นฐานไปด้วย นี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในกระบวนการของการพัฒนาค่ะ เพราะไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร คุณต้องผลักดันตัวคุณเองเพื่อพัฒนาทักษะในปัจจุบันของคุณ นอกจากนั้นคุณก็ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตได้เช่นเดียวกัน จำไว้ว่าคุณไม่สามารถทำได้ดีกว่านี้แล้ว ก่อนที่คุณจะมีความเชี่ยวชาญทักษะที่จำเป็นในการที่คุณจะไปให้ถึงสิ่งที่คุณตั้งมั่นเอาไว้ค่ะ เคล็ดลับข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 7 ความสำเร็จเริ่มต้นด้วยความล้มเหลว และเป็นกระบวนการลองผิดลองถูก แม้ว่าคุณจะปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ แต่จำไว้ว่าไม่ใช่นักผจญภัยทุกคนที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ สถานการณ์ กรณีที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น และเป็นความคิดที่ฉลาดเสมอ ที่จะเตรียมพร้อมสำหรับกรณีที่เกิดเรื่องเลวร้าย หรือกรณีที่คุณจะเผื่อใจเอาไว้สำหรับความล้มเหลว คุณเพียงจำไว้ว่าคุณจะเรียนรู้ คุณจะเติบโตจากสถานการณ์เหล่านั้น และสิ่งที่คุณต้องทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะต้องมุ่งมั่นที่จะเดินหน้า และพัฒนาตัวคุณเองต่อไปค่ะ เคล็ดลับทั้ง 7 ข้อนี้ครูเก๋ได้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า วิธีชนะมิตรและจูงใจศัตรูของเดลคาร์เนกีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบในการพัฒนาตนเอง ลองนำแง่คิดที่ได้ไปปรับใช้กับตัวคุณเอง อาจจะทำให้คุณเองได้รับการพัฒนาและก้าวเข้าสู่เส้นชัยหรือเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ